2 วิภาวี สีทอง โชว์ร่างทองคว้า MVP ช่วยฮุนไดฮิลสเตทเอาชนะเรดสปาร์คในศึกวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล 2023-24 รอบที่ 4 เกมที่ 23 ระหว่างฮุนไดฮิลสเตทจ่าฝูง ทีมของวิภาวี สีทอง เปิดบ้านพบกับชองกวานจังเรดสปาร์คทีมอันดับ 5 โดยในเกมนี้ฮุนไดเจ้าบ้านทำผลงานได้ดีกว่า ก่อนจะคว้าแชมป์ชนะไปได้อย่างสนุก 3-0 เซต 25-21 25-21 25-17 โดยเลติเซียโมมา บาโซโก ของเจ้าบ้านทำไป 18 คะแนน และวิภาวีทำแต้มไปได้ 12 คะแนน คว้า MVP ไปครอง โดยหลังจบเกมวิภาวี สีทองเปิดเผยว่า เราทั้งสตาฟและทั้งทีมงาน เตรียมความพร้อมมาค่อนข้างดีมากๆ และวันนี้ทุกคนทุกคนเลยจริงๆ ช่วยกันเล่นและมีข้อผิดพลาดน้อยมากๆเลยค่ะ โดยในวันนี้พวกเราเล่นกันสนุกมากจริงๆ แล้วก็จะเก่งคนเดียวไม่ได้จริงๆค่ะ ทุกคนเก่งมากวันนี้ช่วยกันเล่นได้ดีมาก มีความสุขมากๆค่ะ เล่นไปแล้วแบบว่าค่อยๆเล่นไปทีละลูก โดยที่แบบว่าเราติดตามเกมไปด้วย มีความสุขมากๆที่ได้แต้มค่ะ enjoy กับเพื่อนๆ จากผลงานในเกมนี้ฮุนไดชนะ 18 แพ้ 5 มี 55 คะแนน ยังคงนำจ่าฝูงต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ